มราคาน้ำมันอีกการเพิ่มราคาน้ำมันครั้งนี้นะฮะแน่นอนส่งผลทําให้อัตราเงินเฟอ้อก็จะพุ่งสูงขึ้นตามมาอีกลําดับหนึ่งนะครับสถานการณ์โดยภาพรวมต้องยอมรับนะครับสหรัฐอเมริกากําลังเสียเปรียบนะครับเดินเกมเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแบบนี้สหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่ลําบากในขณะที่ความขัดแย้งในสหรัฐอเมริกานะครับระหว่างเดมโมแครตนะฮะและาทางริพับอิกัน ที่นำโดยทรัมป์และก็นำโดยโจไบเดนกำลังคุกกลุ่นเลยทีเดียวยิ่งสู้แบบนี้สหรัฐอเมริกายิ่งลำบากมากขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมท่ศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้ต้องน่าจับตามองนะฮะเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจกําลังเป็นประเด็นสําคัญท,ทั้งความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกาจีนและก็รัเสเซียที่กลายเป็นสงครามในยูเครนซ้าเติมกันชันชดๆนฮะปรากฏว่ามหาอํานาจนะครับ น้ำมันเมินเสียงวนของสหรัฐอเมริกานะครับปรับลดกำลังการผลิตอีก1ล้านบาวเรนนะครับมหาอำนาจด้านน้ํามันนำโดยซาอุดิอาระเบียสร้างความประหลาดใจด้วยการถแถลงปรับลดกำลังการผลิตอีกประมาณ1ล้านบาเรนต่อวันเรียกว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ระมัดระวังไว้ก่อนหลังมีเป้าหมาย สร้างสถิลภาพแก่ตลาดนะครับการปรับกำลังลดครั้งนี้ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมจากกรณีที่รัสเซียตัดสินใจขยายขอบเขตนะครับการลดกำลังการผลิตอีก5 0 0แสนบาเรนมีขึ้นแม้มีเสียงเรียกร้องจากสหรัฐอเมริกาก็ขอให้เพิ่มกำลังการผลิตท่ามกรามความกังวลว่ามันอาจจะเสี่ยงโหมกับพืออัตราเงินเฟอ้อและ ก็เกิดแรงกดดันนะฮะที่ปรับขึ้น,นะะอัตราดอกเบีย้ยะะในขณะที่สอแวนะครับสมาชิกนาโต้ก็ปรากฏว่าเจองานยากนะครับหนุนยูเครนหลังเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาคาดสหรัฐอเมริกาอาจจะายหน้าสู่อินโดแปซิฟิกบรรดาสมาชิกยุโรปขององค์การสนธิสัญญาแอริกเหนือ อาจจะต้องเผชิญกับงานยากลำบากในการสนับสนุนยูเครนสู้รบในรัสเซียในช่วงศึกนะครับเลือกตั้งสหรัฐปี2014จากเสียงเตือนของบอริสอิสพิสโตริอุสนะครับรัฐนตรีกลาโหมของเยอรมน,นีท่ามกลางการคาดหมายว่าการช่วยเหลือของวอชิงตันที่จะมอบแก่ยูเครนมีความเป็นไปได้ว่าจะลดลง โดยไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะปรากฏว่ารัสเซียจวกตะวันตกนะครับวยวายเกิดเหตุกรณีการจับกุมนักข่าวนะครับตามข้อกล่าวหาในเรื่องของการจรกรรม กระทรวงต่างประเทศของรัสเซียนะครับประนามยุโรปวยวายเกินเหตุต่อาการจับกลุ่มผู้สข่าวสหรัฐเมกานะครับตามข้อหาการจารกรรมปฏิเสธข้อเรียกร้องล่าสุดของวอชิงตันที่จะขอให้มีการปล่อยตัวและระบุชะตากรรมของชายคนนี้จะถูกตัดสินบนศาลนะครับระหว่างรับสายโทรศัพท์ที่ไม่ค่อยพบเห็นนักจาก เอนโทนีเคมริงนะครับเลขาธต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา,าทางเซการอฟบ,บอกว่าเกิร์ชโควิดกำลังพยายามรับข้อมูลลับตอนที่ถูกจับกุม <c oughs> ในช่วงปลายสัปดาห์ภายใต้การใช้สนานะผู้สื่อข่าวเพื่ออำพรางตัวเองเขากำลังรวบรวมข้อมูลลับที่เป็นความลับของชาติกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเผยคำพูดของ ลาฟลอฟนะ,ะที่บอกกับเบนกะริงฮะที่ถูกจับกลุ่มตัวนะ,ะซึ่งมีการจับกลุ่มตัวผู้สื่อข่าวไป1รายหลังจากที่นะฮะเข้าไปทำข่าวในรัสเซียและสื่อต่างๆนะ,ะก็ออกแถลงการประนามถึง30ค่ายโดยเฉพาะสื่อของฝั่งสหรัฐอเมริกาในขณะที่ประธาน,นาธิบดีของอิหร่านลั่นนะครับลิยาบคือกฎหมายนะฮะหลังแม่ลูกชายศาส ถูกชายนะฮะสาดโยเกิร์ตใส่เพราะไม่ทำการคลุมผมประธานาธิฟราฮิมไรซีนะครับแห่งอิหร่านบอกว่าการคลุมริยับสำหรับสตรี <c oughs> ถือเป็นกฎหมายภายหลังปรากฏคลิปไวรัลที่2อแม่ลูกถูกชายสาดโยเกิร์ตใส่แถมโดนตำรวจจับเนื่องจากพวกเธอไม่สวมผ้าคลุมเจ้าที่เมืองหนึ่งใกล้ๆก,ก,กับ มัดฮัดนะครับทางตะวันออกเฉียงเหนือของอิหร่านได้ออกหมายจับซึ่งศาสตร์โยเกิร์ตใส่ศรีศรษะของแม่ลูกตามภาพกล้องวงจรปิดในร้านที่เกิดเหตุขณะที่หญิงทั้งสองก็ถูกจับฐานละเมิดแต่งกายนะฮะของมุสลิมถูกดำเนินคดีด้วยนะครับในขณะที่อาเมเนียยันไม่ได้มีการรวบตัวนะครับ วลา,าดามียปูตินเปลี่ยนใจอย่างกระทันหันตามหมายจับของ ICC นะครับหลังมอสโกคู่ระวังเศรษฐกิจจะพังเจ้าที่ระดับสูงของอารเมเน,นียยืนยันไม่มีการจับกลุ่มประธานาธิบดีวาลาดามีโซเลนสกี้ตามหมายจับของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC อย่างแน่นอนแม้ว่าอาเมเนียเตรียมจะเข้าเป็นวัดภาคีของ ICC ซึ่งกฎหมายจับผู้นำรัสเซียเป็น อาชญากรสงครามก็ตาม <c oughs> หลังจากที่สารทัพนูลนะครับอารเมเนียอนุมัติให้รัฐบาลนำประเทศเข้าร่วมสาร ICC เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำเนียบเครมลินได้ออกมาขู่ตอบโต้อาเมเนียด้วยผลลัพธ์ที่ร้ายแรงและเริ่มสั่งห้ามนำเข้าผลิตภัณฑ์นมจากประเทศพันธมิตรแห่งนี้นะครับอย่างไรก็ตามการ,รบังคับ ใช้หมายจับของ ICC ทำท่าทีว่าจะประสบปัญหาเมื่อล่าสุดเจ้าที่ระดับสูงของอารเมเนียออกมายืนยันว่าตำรวจที่นี่จะไม่ทำการจับกุมปูตินอย่างแน่นอนหากเดินทางมายังกรุงเยเวนนะครับคำตัดสินของศาลตัางดูนไม่พบว่ามีใครมีความผิดในเรื่องใดและไม่จำเป็นจะต้องถึงขั้นในการจับกุมใครนะครับรอง ประธานสภาอาร์เมเนียมีการระบุแบบนั้นเขายังบอกอีกด้วยว่าเราได้รับทราบข้อกังวลของทางสหพันธรัฐรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าจะเรียบร้อยกลุ่มทหารรับจ้างนะฮะรัสเซียประกาศใช้แง่ของกฎหมายยึดบักมุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วหัวหน้าบริษัททหารรับจ้างของรัสเซีย กล่าวอ้างว่าสามารถยึดเมืองบัคมุตทางภาคตะวันออกของอยูเครนในแง่ของกฎหมายหลังกำลังพลของเขาเข้าควบคุมอาคารนะครับบริหารหลักของเมืองแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในวิดีโอที่โพสต์ลงช่องจิโรแกร,รมพร้อมกับข้อความระบุว่านะครับพบเห็นปิกโกซินนะครับหลังชูธงชาติรัสเซียเพื่อให้เกียรติแก่ วาเรนนะครับทาทาสกี้นะครับสกอตเกอร์ชาวรัสเซียซึ่งเสียชีวิตในเหตุระเบิดโจมตีในคาเฟ่แห่งหนึ่งในเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่รับมือความอลลมมานตำรวจของสหรัฐอเมริกานะครับคุมแน่นคาดชวัมจะมอบตัวอย่างเป็นทางการตำรวจนิวยอร์กจัดแนวกั้นเหล็กรอบ,รอบ อาคารทรัมป์ชาเวอร์และปิดกั้นถนนสายต่างๆใกล้อาคารศาลอาญาแมนฮัตตันเตรียมพร้อมรับมือความเป็นไปได้ของการชุมนุมประท้วงก่อนหน้าการเข้ามอบตัวต่ออายการของทรัมป์ตามที่มีการคาดหมายซึ่งเขาก็เป็นประธาน,นาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาที่มีการถูกกล่าวหาในคดีอาญาในขณะที่นุ่มคุกเขา่านะตากฝนทั้งวันทั้งคืนง้อแฟนนะฮะ ชาวบ้านเห็นใจแต่สาวไม่เหลียวแหละหนุ่มจีนรักคุดลงทุนคุกเข่าตากฝนทั้งคืนบริเวณด้านนอกที่ทำงานของแฟนเก่าร้องขอคืนดีกับเธอแต่สุดท้ายดูท่าจะไร้ค่าแม้ได้รับความเห็นอกเห็นใจจากผู้คนที่เห็นเหตุการณ์แต่ไม่มีแม้แต่เงาของสาวโผลออกมา ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญก็อึ้งเลยทีเดียวฮนะชายอินเดียติดเชื้อราจากพืชรายแรกของโลกชายอินเดียวัย6 1ปีกลายเป็นคนแรกที่ติดเชื้อจากเชื้อราจากพืชนะครับซึ่งถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างของเชื้อโรคพืชที่สามารถติดต่อข้ามสายพัน์ธุจนเกิดการป่วยในมนุษย์ได้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะปรากฏว่าเกาหลีใต้ตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์รออนะอุสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสําคัญก็ปรากฏว่าเกิดไฟไหม้ทั่วประเทศถึง30จุดเจ้าที่เร่งทําการดับเพลิงเจ้าที่ดับเพลิงในเกาหลีใต้เร่งทําการดับเพลิงไฟไหม้ป่าหลายจุดทั่วประเทศโดย จนถึงขณะนี้ยังสามารถควบคุมเพลิงได้ราวครึ่งหนึ่งเท่านั้นขณะที่รัฐบาลต้องประกาศเตือนประชาชนรับมือสภาวะอากาศที่ปรากฏว่าแห้งแล้งเป็นพิเศษนะครับพ่ออเมริกันโหดนะครับแทงเมียยับหนึ่งครั้งก่อนโยนลูกสองขวบให้จระเข้กินพ่อชาวอมริกัรก่อเหตุใส่เทือนขวัญ ใช้มีดแทงภรรยากว่าร้อยครั้งพร้อมกับเอาลูกชายวัยสขวบโยนทิ้งทะเลสาบจนถูกจระเข้นั้นก็กินเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่ราคาน้ำมันตลาดโลกพุ่ง5ดอลลาร์สหรัฐต่อบาเรนหลังโอเปกประกาศลดกำลังการผลิตนะครับราคาน้ำมันในตลาดโลกพุ่งพรวดนะครับ5ดอลลาร์สหรัฐต่อบาเรน หลังกลุ่มโอเปกที่นำโดยซาอุดีอาระเบียรัสเซียประกาศลดกําลังการผลิตซ้ำเติมสภาวะเงินเฟ้อนะครับของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพย,ยุโรปนะครับในขณะที่ยูเครนไม่พอใจรัสเซียทำหน้าที่เป็นประธานคณะมนตรีความมั่นคงของ,ของ UN รัสเซียดำรงตำแหน่งประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแม้ว่ายูเครนจะเรียกร้องให ชาติสมาชิกคัดค้านเคลื่อนไหวดังกล่าวแต่ก็ปรากฏว่าไม่เป็นผลนะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเชิงปรากฏการณ์นะสิ่งที่น่าสนใจฮะในส่วนของยูเครนตอนนี้ก็ปรากฏว่าพ่ายแพ้นะเมืองบักมุดก็โดนยึดไปอีกเมืองหนึ่งในขณะที่ท่าทีของอาร์เมเนียนะที่บอกว่าจะประกาศจับ วาลาดาเมียปูตินหลังจาก i อ c หรือสารโลกมีการออกหมายจับวาลาดาเมียปูตินนี่เปลี่ยนท่าทีหลังจากที่รัเสเซียตอบโต้ด้วยการห้ามนําเข้านมจากประเทศแห่งนี้เข้าสู่รัเสเซียซึ่งแน่นอนจะส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจทันทีนะครับในขณะที่เหตุการณ์ตอนนี้โดยภาพรวมในสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าก็มีการเตรียมพร้อมจะรับมือกองหนุนของชอวมที่จะไปทํางาน จุ่มนุมประท้วงเพื่อต่อต้านการจับกลุ่มช่วมซึ่งเขามีการกล่าวหาว่าการที่ช่วมถูกดำเนินคดีครั้งนี้เป็นการกันแกล้งและคดีลักษณะดังกล่าวถูกถอนนะครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยอมความกันก่อนที่มีการเลือกตั้งแล้วแต่ปรากฏว่าในประเด็นนี้ถูกหยิบยกกลับเข้ามาเอาผิดประธานาธิบดีโดนด์ทรัมป์อีกรอบ รวมทั้งประเทศกลุ่มตะวันะตะวันออกกลางทั้งหมดร่วมกันทําการจับมือกันนะโดยการเลิก <c oughs> ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐในการค้าขายกันโดยใช้เงินสกุลของตนเองทําให้อัตราเงินเฟอ้อนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสําหรับเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอ่อนค่ายอย่างต่อเนื่องนะครับอัตราเงินเฟอ้อก็พุ่งสูงขึ้นคราวนี้หนักกว่าเดิมฮะ เพิ่มราคาน้ำมันอีกการเพิ่มราคาน้ำมันครั้งนี้แน่นอนส่งผลทำให้อัตราเงินเฟ้อก็จะพุ่งสูงขึ้นตามมาอีกลำดับหนึ่งะครับสถานการณ์โดยภาพรวมต้องยอมรับนะครับว่าสหรัฐอเมริกากำลังเสียเปรียบนะครับเดินเกมเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแบบนี้สหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากในขณะที่ความขัดแย้งในสหรัฐอเมริกานะครระหว่างเดโมแคระและทางริพับลิกัน ที่นำโดยทรัมป์และก็นำโดยโจไบเดนกำลังคุกกรุ่นเลยทีเดียวยิ่งสู้แบบนี้สหรัฐอเมริกายิ่งลำบากมากขึ้นนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทศักเจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สรลางทุนเลงวันสราชายสูงดยจำูนพนระเจ้าแผ่นดินสินักรา,าแผ่นดินไทยในราชกกลที่สิบทรงอุทิศเพื่อปูนประชาสืบ สะมีดาขอพระสยามเทวาคุ้มคองพระองค์แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธามีใจเมืองเป็นสูงพลังแห่งความรุ่งเรืองมีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ขุมครองปกปักรักษาแต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิพพเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ได้ผ่านการพระพราชพิธีปรมราชาพิเศษครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธาเป็นพระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดี ศีสินมหาวัชิราลงกรมหิสอนภูมิพลราชวรางคูกิติสิริสม,มูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบตร,ราชวรโรดมบรมมะนาทบ,บพิทพระวชิระกล้าวเจ้าอยู่หัวโเดชะตาต้องเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังรม่มโตใหญ่พระบาทลระมีนำกาทนไปราศดรเดือดร้นนะแห่งหุญนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตาทรงเป็นกษัตริย์จอมพเพี่งไกรทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้เจ้ ทรงเป็นกษัตริย์ดวงใจของไทยประชาสนงเป็นกษัตริย์ที่รักนักราเนื้อยิ่งสิ่งใด